แล้วแหละว่ามีทองแดง แต่พอหน่อยอ่ะตัดเองแล้วแล้วเราอ่ะไม่รอบคอบหน่อยบอกเลยนะว่าหน่อยไม่รอบคอบอ่ะคุณลูกค้ามาดู เนี่ยเขามีทองแดงหุ้มอยู่ด้านใน เพราะตอนที่หน่อยตัดกับนุ้งหนิงอ่ะ แปลกมากเลยจังหวะที่เราตัดนะ เราไม่เจอทองแดง
ใช่
เพราะถ้ามีทองแดงก็จะตัดไม่ง่ายๆหรอก อืม คะเห็นไหมในบอกแล้วว่ามีทองแดงจริงๆ กลับมาหาหน่อยไหมคะ คุณลุงจะเมตตาหน่อยไหมคะ สงสารหน่อยเถอะนะคะ คุณลุง เนี่ยตอนที่คุณหน่อยบอกคุณลุงว่ามันมีทองแดงอะค่ะ เห็นไหมคะ คุณหน่อยไม่ได้โกหกใครเลยนะคะพี่อ๋อยระวังมือนะ
เดี๋ยวได้อีกแผลหนึ่ง
นี่เสียวเสียว
โดนไหมอะจ๊ะ
โดนมือเจ้านายนิดนึงค่ะ
เราถอดออกมาแล้วคุณลูกค้า นี่เห็นไหมที่เราถอดกันมานะคะตอนนะอ่าเก้าร้อยเก้าสิบห้ากะค่ะถอดค่ะดูสิคะ โอ้โหสวรรค์ยังปานีเก้าเก้าห้าลบเจ็ดแปดห้าค่ะ มีทองแดงสองร้อยสิบกรัมค่ะคุณลูกค้า
เยอะนะ
หน่อยซื้อทองแดงนะคะ เป็นเงินไปเรียบร้อยแล้วสองร้อยสิบกรัมเห็นไหมคุณลูกค้า อันนี้แหละค่ะเทคนิคของช่างโบราณนะคะ เวลามาขายเงินนะคะ หน่อยบอกก่อนเลยนะว่า หน่อยจะงัดไม่ให้เหลือเลยค่ะ <laughs> ก็อันนี้นะ ใครมาขายของหน่อยจะต้องงัดแบบนี้เลยนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้หน่อยจ่ายเงินทองแดงเป็นเงินไปเรียบร้อยแล้ว ก็โดนอีกแล้ว มาเล่าสู่กันฟังจ้ะ